คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ฟังครับท่านคงจำงานเขียนชิ้นหนึ่งได้นะครับ ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับวงการมากทีเดียวนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนั่นก็คือเจ้าจันทร์ผมหอมนิราศพระธาตุอินแขวนนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ต้องถือว่าเป็นผลงานชิ้นสำคัญและได้รับการกล่าวขวัญถึงอย่างมากทีเดียวนะครับ เพราะเป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์เมื่อหลายปีก่อน และท่านผู้เขียนนะครับ ก็คือคุณเจริญมาลาโรจน์หรือที่หลายคนรู้จักท่านในนามของนามปากกามาลาคำจันทร์เนี่ยนะครับบัดนี้หลายคนก็ยกย่องให้ท่านเป็นพ่อครูแล้วนะครับพ่อครูมาลา คำจันทร์วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราครับในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างงานที่มีความต่อเนื่องนะครับสำหรับนักเขียนต้องเรียกว่าเป็นนักเขียนอาวุโสของวงการแล้วนะครับ วันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ข้อคิดต่างๆกับเราครับ อยู่ในสายกับเราครับ สวัสดีพี่มาลาครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ตอนนี้ อากาศทางนู้นหนาวดีไหมฮะ
ก็เริ่มเย็นครับ มันยังไม่หนาว ถ้าจะหนาวเต็มที่ก็ประมาณช่วงคาบเกี่ยวอะปลายปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่ช่วงนั้นจะหนาวจัด
อืม อ๋อ ครับผม
ตอนนี้ก็เมื่อกี้นี่ดูในมือถือบอกว่า อุณหภูมิ26นะตอนนี้
โอ้โห <laughs> เป็นอุณหภูมิที่กำลังเย็นสบายดีเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ตอนเช้าก็ มันปกติผมก็ตื่นแต่เช้านะครับ
ครับ
สักตี 4นี่ประมาณ18-19องศา
ถ้าเป็นบางคนนี่ก็บอกว่าเย็นแล้วนะฮะ เย็นแล้วแบบออกไปไหนยากแล้วล่ะ <laughs> 18-19 องศาเนี่ย
แต่นั้นตี 4อะ
ครับผม พอสายขึ้นมาหน่อยอากาศก็จะอุ่นขึ้นนะครับ
ครับครับ
ครับผม ครับ คราวนี้ก็อย่างที่นำเรียนคุณผู้ฟังไปครับ พี่ครับว่าวันนี้เราจะพูดคุยกันหลายๆเรื่องนะครับ เอาอย่างนี้ก่อนครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปที่ เจ้าจันทร์ผมหอมก่อน ที่มาที่ไปของงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อครับ ถ้า จำปีพศไม่ผิดนี่งานนี่จะออกมาประมาณปี2533
ครับ
นะครับแล้วก็คือช่วงก่อนหน้านั้นมันเป็นช่วงที่ เขียนงานอะไรไม่ค่อยได้แต่สิ่งที่มัน มันฝังใจอยู่ก็คือว่าช่วงที่ทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโทนั้นก็
ครับ
สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับไทยหรือเกี่ยวกับไทยล้านนาไทยนั่นไทยนี่อะไรต่างๆแล้วก็ วิทยานิพนธ์ที่ผมทำเนี่ยมันก็เป็น วรรณคดีของไทยหรือเรื่องลังกาสิบหัว
ครับ
แต่สิ่งที่เราทำนั่นมันไม่ได้ศึกษาโดยเฉพาะวรรณคดี มาศึกษาถึงประวัติศาสตร์อะไรแล้วก็ไป สะดุดใจ ในประวัติศาสตร์ไทยหรือมีชื่อผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า เจ้า จันทะแก้วยื่นฟ้า เจ้าแก้วยื่นฟ้าเจ้าแก้วยอดฟ้าตอนนี้ความจำเริ่มเลือนแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ประทับใจตรงนั้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็มาดูในประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์ไทยต่างๆก็เห็นว่า จริงผู้หญิงมีบทบาทนะแต่ว่าพื้นที่ในประวัติศาสตร์ให้ผู้หญิงนิดเดียว
ครับ
แล้วก็เลยมาผูกปมผูกอะไรต่างๆนะก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร จนว่าทำวิทยานิพนธ์เสร็จ ไปเป็น อาจารย์สอนมหาลัยหอการค้าไทย
ครับ
ตอนนั้นก็เลยมาขบคิดเรื่องนี้มาก แล้วก็เลยผูกเป็น เรื่องราวของเจ้าจันทร์
ครับ
ที่อยู่ในเจ้าจันทร์ผมหอมนะครับ
ครับ
ก็ เลยได้เอามาอย่างนั้นว่าเขียนถึงผู้หญิงในประวัติศาสตร์และเขียนถึงรักที่ไม่สมหวังเขียนถึงภาระหน้าที่ของเจ้าหญิง
ครับ ครับ
อาณาจักรเล็กๆเล็กๆต่างๆเขามีหน้าที่ เขามีภาระของเขาเองซึ่งบางทีมันต้องตัดเรื่องความรักความใคร่แบบหนุ่มแบบสาวออกไป ทำหน้าที่เพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ยก็เลยออกมาเป็นเจ้าจันทร์ผมหอมนะครับ
ครับ ครับผมเชื่อว่านักอ่านหลายๆท่านต้องได้อ่านแล้วแน่นอนนะครับสำหรับนักอ่านรุ่นใหม่ๆครับผมอยากจะเชื้อเชิญให้ทุกท่านได้ลองอ่านงานชิ้นนี้ดูนะครับเพราะอย่างที่พี่มาลาบอกนะครับว่าเรื่องนี้มีหลายอย่างซ่อนอยู่ในนี้นะครับมีหลายอย่างซ่อนอยู่ในนี้ความรักที่มาพร้อมกับหน้าที่บางครั้ง
ครับ
ความรักที่มาพร้อมกับหน้าที่ก็ยังไม่พอยังมีเรื่องของการให้สัตย์สาบานมีเรื่องของการรักษาคำสัตย์อะไรไว้ด้วยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็เรื่องนี้ครบจริงๆครับก็แนะนำให้
ครับ
นักเขียนรุ่นใหม่ลองไปหาอ่านกันดูนะครับผมเชื่อว่ายังมีอยู่และน่าจะยังมีการพิมพ์ซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับทีนี้ จะชวนพี่คุยอีกเรื่องนึงครับเพราะว่าเท่าที่ไล่ดูผลงานของพี่เนี่ยมีเขียนมาตลอดตั้งแต่ก่อนซีไรต์คือเมื่อกี้ที่พี่มาลาพูดไปว่างานเจ้าจันทร์ผมหอมเนี่ยออกมาปี 2533 นะครับแล้วก็ได้ซีไรต์เนี่ยปี
ครับ
2534 ขณะเดียวกันครับ
ใช่ครับ
ค่ะขณะเดียวกันครับถ้าค้นเข้าไปดูจริงๆเนี่ยนะฮะค้นเข้าไปดูจริงๆเนี่ยก่อนปี 2534 พี่ก็มีผลงานมาโดยตลอดและหลังจากนั้นเรื่อยมาเรื่อยมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงท้ายๆเนี่ยมีผลงานที่น่าสนใจหลายเล่มทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาตำนานท้องถิ่นเอาความเชื่อเอานิทานพื้นบ้านมาผูกร้อยเข้าเป็นรูปของ
ครับ
นิยายที่สามารถถ่ายทอดได้กลิ่นอายของท้องถิ่นแบบล้านนาหรือว่าชนเผ่าต่างๆเนี่ยตรงนี้น่าสนใจมากครับต้องเรียนถามพี่ว่าพี่มีวิธีการหา
ครับ ครับ
material หรือว่าหาวัตถุดิบในการเขียนยังไงบ้างครับ
มันก็ต้องย้อนไปเมื่อสมัยเรายังเด็กคือยุคที่ผมยังเด็กนี่มันหนังละครอะไรนี่ไม่ต้องถามถึงไม่มีให้ดูเพราะเราเป็นเด็กบ้านนอกห่างไกลมากครับ
ครับ
ก็ สิ่งที่เราได้เสพก็คือ เรื่องเล่ารอบกองไฟพ่อเฒ่าแม่แก่พูดจาเล่าเรื่องให้ลูกให้หลานฟัง
ครับ
หรือฟังจากชาดก ที่พระเทศน์
ครับ
ของทางเหนือนี่มันจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ ชาดกไม่ได้มีอยู่เฉพาะที่อยู่ในพระไตรปิฎก
ครับ
มันเป็นเรื่องพื้นบ้านเลยที่พระเถระพระนักปราชญ์ยุคกระโน้นท่านผูกขึ้นมาแต่ว่าเอาไปยัดใส่เข้าไปในชาดก
ครับ อืม
แต่มันเป็นเรื่องเล่าเก่าแก่พื้นบ้านพื้นเมืองอย่างเต่าน้อยอองคำอะไรอย่างเงี้ยหมาขนคำอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ก็เราก็ซึมซับรับรู้ในสิ่งเหล่านั้นต่างๆติดตัวเรามาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ บวกกับว่าเราอาจจะ มีนิสัยรักการอ่าน เพราะว่าสมัยเด็กนี่มันหนังละครอะไรไม่มีก็จะมีวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วก็คนในบ้านเราครอบครัวใหญ่ก็10
ครับ
กว่าคน
อืม
นั้นเราจะมาแย่งฟังอยู่ว่าสิ่งที่เราชอบไม่ได้เนี่ย
ครับ
ก็ ถ้าหากว่ามีถ่ายทอดละครซออะไรคือเป็น ศิลปะการขับขานของทางเหนืออะไรเนี่ย
ครับ
คือผู้ใหญ่ฟังอะไรเราก็ต้องฟังอันนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
ก็ได้สิ่งแบบนั้นติดตัวมาด้วยแล้วก็ บวกกับว่าเราได้เรียนหนังสือแบบสมัยแบบปัจจุบัน
ครับ
เราก็ได้ในสิ่ง มาจากทางโลกปัจจุบันทาง สมัยใหม่อะไรด้วยผสมผสานเงี้ยสรุปว่ามาจากการฟังเป็นหลัก
ครับผม ครับ
แล้วก็รองลงมาคือการอ่าน
ครับ
แล้วก็อันที่สามคือการดู
ครับ
สิ่งมันก็การดูนี่เข้ามายุคหลังละเมื่อเราโตมาพอสมควรก็รู้จักโรงหนังโรงละครมาเรียนหนังสือที่เชียงใหม่ซึ่งมันอยู่ในตัวเมืองในเชียงใหม่ก็มีโรงหนังอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ผสมผสานกันมา
ครับ ครับผมอืมน่าสนใจมากครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเพราะว่าเนี่ยจาก ยุคที่จะเรียกว่าถ้าเทียบกับสมัยนี้เนี่ยสมัยนั้นเนี่ยไม่มีโรงหนังไม่มีอะไรต่อมีอะไรแต่ผ่านวัฒนธรรมการฟังอะนะฮะการถ่ายทอดชาดกต่างๆนานาเนี่ยทั้งนิทานพื้นบ้านทั้งอะไรต่ออะไรคราวนี้
ครับ ครับครับ ครับ
จากความทรงจำในวัยเด็กเนี่ยพี่นำมาผูกร้อยเป็นเรื่องราวยังไงขึ้นมาครับ
ครับ อ๋อก็ตอนนี้มันก็ เริ่มจากว่า เราประทับใจกับอะไรหรือมีอะไรมากระทบเราแล้วก็เราอยากจะถ่ายทอดออกไปในงานเขียนอย่างเงี้ย
ครับ
คือเอาตัวนี้เป็นหลักแต่ว่าข้อมูลอะไรต่างๆนี้มันมีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วทั้งสิ่งที่เรา
ครับ
รับเข้ามาจาก การฟังการอ่านการดูอะไรพวกนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรา รับเข้ามาจาก มันอยู่ในวิถีชีวิตอย่างเช่นเรื่องการปลูกนาการตีข้าวการหาฟืนการ ทำทุกอย่างเพื่อ มาสนองตอบต่อวิถีต่อชีวิตเนี่ยมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วพอมันปิ๊งได้เรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาก็ทุกอย่างมันก็พร้อม
ครับ อืม
มันคล้ายกับว่า นอกจากเขาจะได้เก้งมาแต่กับไอ้เครื่องแกงมันมีพร้อมอยู่แล้วแล้วเราก็
อืม
เอาลงหม้อแกงได้เลยเนี่ย
โอ้โฮ
มันก็เลยค่อนข้างสะดวกกว่าคนอื่นหน่อยตรงที่ว่าเครื่องปรุงอะไรมันมีอยู่ในบ้านเราหมดแล้ว
ครับ
ผมก็เลยทำงานเอามาในลักษณะนี้มาโดยตลอด
ครับผมตรงเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณผู้ฟังครับก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการเนี่ยผมได้คุยกับพี่มาลาไปกันอุ่นเครื่องครับแล้วก็มีข้อคิดเห็นอย่างหนึ่งว่าจริงเนี่ยวรรณกรรมก็มีหลายรูปแบบหลายสกุลหลายสไตล์นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือการนำเอาวัฒนธรรมความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ผีสางนางไม้หรือว่าเรื่องนิทานพื้นบ้านต่างๆเนี่ยซึ่งในบางยุคบางสมัยมันเคยเป็นทั้งในแง่ของสิ่งที่ใช้สอนคุณธรรมและก็ในแง่ของการเป็นสิ่งบันเทิงด้วยไปพร้อมๆกันเนี่ยแต่ในเวลาผ่านไป
ครับ
สิ่งเหล่านี้คนก็อาจจะหลงลืมหรือไม่ได้มีการถ่ายทอดกันเนี่ยการนำเรื่องราวเหล่านี้มาผูกร้อยในรูปแบบใหม่ให้คนยุคปัจจุบันได้อ่านง่ายขึ้นได้มีโอกาสได้สัมผัสเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับทีนี้เราก็มาถึงคำถามหนึ่งเพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปครับคุณผู้ฟัง
ครับ
พี่มาลาเนี่ยเขียนงานมาโดยตลอดแม้กระทั่งใกล้ๆปัจจุบันนี้ก็ยังมีผลงานออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยผมได้เรียนถามว่ามีผลงานชิ้นไหนครับที่เรียกว่าอยู่ในใจหรือว่าประทับใจผู้เขียนมากที่สุดอาจจะในแง่ของระยะเวลาการเขียนหรืออะไรยังไงเนี่ยขอพี่ช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงครับ
มันเท่าที่นึกออกตอนนี้แล้วมันยังพอถามตรงนี้แล้วก็มันก็ขึ้นมาปั๊บก็คือเรื่อง ดาบอุปราช
ครับ
มันเป็นเรื่องเล็กๆที่แทบไม่มีใครรู้จักแต่ผมก็ พอใจในมันภูมิใจในตัวมัน ไอ้เรื่องนี้สร้างขึ้นสำเร็จบริบูรณ์นี่หลัง เจ้าจันทร์ผมหอมหลายปีแต่
ครับ
เริ่มต้นก่อนเจ้าจันทร์ผมหอมก็อีกหลายปีรวมเวลาแล้วเท่าที่ผมจำได้คร่าวๆแต่ตอนนี้ก็ประมาณกว่าที่มันจะสมบูรณ์ที่ผมพอใจและปล่อยออกไปนี่ก็14 ปี
ครับ
ใช้เวลาอยู่กับมันมากมันเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องเล็กๆกล่าวถึงการล่มสลายของ ชาวนาไร้ที่ทำกินนะชาวนาโดยอาชีพแต่ไม่มีที่นาของตัวเอง
ครับ ครับ
จนต้องระเหเร่ร่อนเข้าไปในป่าในดงกลายเป็นชาวไร่และต่อมาก็มีผลกระทบต่อเรื่องของตอนยุคโน้นมันเป็นเรื่องของป่าสงวน
ครับ
นะโดนเรื่องป่าสงวนกระทบแล้วก็ถูกย้ายออกไป ทางการก็เอาไปไว้ในพื้นที่ที่มันแทบจะพลิกฟื้นทำกินอะไรไม่ได้ ทั้งหมดก็เล่าผ่านดาบ ใช้ดาบเล่มหนึ่งเป็นสัญลักษณ์คือ
ครับ
ดาบอุปราชว่า ต้นตระกูลเขานะได้รับประทานจากเจ้าอุปราชล้านนา
ครับ
พระบรรพบุรุษเขานี่เป็นนักรบเคียงบ่าเคียงไหลแล้วก็ จนเจ้าประทับใจแล้วก็เอาดาบเล่มนี้ไว้ให้มอบให้
อืม
แต่มาถึงรุ่นนี้ ดาบก็กลายเป็น คล้ายๆกับเหล็กเสียบพริกไปคือมันแบบบางมันงอมันเบี้ยวมัน
อืม ครับ
ไม่คงรูปเป็นดาบอันยิ่งใหญ่ในครั้งก่อนโน้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แต่เรื่องนี้นี่ที่ผมประทับใจเลยแต่ว่าไม่ต้องพูดถึงความสำเร็จว่า
ครับ
มันจะทำเงินทำทองอะไรมาเท่าไหร่นะมันไม่ต้องไปพูดถึง
ครับ ครับผมคือนอกจากเรื่องของระยะเวลาที่ตั้งแต่เริ่มคิดจนกระทั่งมาเขียนเนี่ยใช้เวลา10กว่าปีนะฮะคุณผู้ฟังน่าจะลองหาอ่านดูนะครับดาบอุปราชแล้วผมชอบใจอย่างหนึ่งคุณผู้ฟังครับที่พี่มาลาพูดถึงในเชิงสัญลักษณ์ว่าดาบที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ของอำนาจของความภาคภูมิใจของวงตระกูลเนี่ยปัจจุบัน
ครับ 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 ครับ
มันยิ่งกว่าเหล็กเสียบพริกอีกซึ่ง
ครับ
เป็นการเปรียบเทียบเป็นเชิงอุปมาอุปไมยที่ทำให้เรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงของ
ครับ
สัญลักษณ์อะไรหลายๆอย่างได้ต้องลองหาอ่านดูครับแล้วคุณผู้ฟังก็อาจจะทราบนะครับหรือท่านที่ยังไม่ทราบก็คือจริงๆเนี่ยพี่มาลามีผลงานเยอะแล้วก็ที่นำไปทำเป็นภาพยนตร์ไปทำเป็นละครด้วยอย่างวิถีคนกล้าเนี่ยนะฮะซึ่งหลายท่านก็น่าจะจำได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ดังพอสมควรทีเดียวนะครับพี่เล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ วิถีคนกล้าก็ ถ้าจำไม่ผิดนี่ผมน่าจะเขียนช่วงก่อนทำ วิทยานิพนธ์เล็กน้อยนะมัน
ครับ
ตอนนี้ไอ้เรื่องจำตัวเลขอะไรมันค่อนข้างคลาดเคลื่อนตามอายุช่วงกระโน้นนี่มันก่อนสงครามอิรักอิหร่านนะก่อน
ครับ
อิหร่านจะปฏิวัติด้วยซ้ำมั้งผมจำไม่ผิดนะ
ครับผม
ถ้าผมจำไม่ผิดสมัยโคไมนี่อะไร
ครับ
มันอยู่ในใจเรามาตลอดแล้วก็เรื่องราวเนี้ยอิรักอิหร่านที่มันก็
อืม
คือเราฉุกใจคิดว่าก็อิสลามเหมือนกันทำไมเคารพกันอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
แต่อันนั้นมันก็แค่ว่าจุดที่ ทำให้คิด แต่พอมาทำเป็นเรื่องจริงๆนี่มันไม่เกี่ยวเลยมันไม่ใช่เรื่องทางนู้นเลยก็ผมก็ผูกเป็น ชาวเขาเผ่าสมมุติขึ้นมาสองเผ่า
ครับ
พื้นที่ก็ใช้แถบบ้านเราเนี่ยค่อนไปทางประเทศพม่านิดหน่อย เพื่อเลี่ยงข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์เนี่ย
ครับ
ที่สองเผ่านี้เขาก็ รบราเข้าฟันเป็นศัตรูกันแล้วก็ ไอ้เผ่าที่ชนะนี่ก็ยืนหยัดบนปรัชญาของ วิถีคนกล้าคือลูกผู้ชายเนี่ยต้องกล้าต้องไม่กลัวต่างๆแต่ขณะเดียวกันเผ่านี้ก็ย่ำยีผู้หญิง
ครับ ครับ อืม
ครับ แล้วก็ ความตั้งใจผมตั้งใจที่อยากจะเขียนไปถึงว่า จะร่างอีกเผ่าหนึ่งพลิกขึ้นมาเผ่าที่ถูกสยบเนี่ย
ครับ
แล้วก็ ไปค้นหาธนูสายฟ้า
ครับ
ในตำนาน
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมก็ อยากจะเขียนถึงมันมีอีกพวกหนึ่งเข้าแทรกเข้ามาตอนนั้นก็ความคิดเราสมัยหนุ่มคืออยากจะกระทบกระแทกอยากดันอเมริกา
อ๋อ
ประทานโทษนะฮะ
ครับผม
พูด แบบชาวบ้านเลยมึงมาสวกทำไมกับเขาอ่ะ
<chuckles>
แต่ก็ทำให้ได้ ไม่สำเร็จนะไม่สำเร็จอย่างที่ต้องการไว้เขียนจบได้แค่ภาคแรก
ครับ ครับ
ที่ว่าเผ่าชนะไปสยบเผ่าแพ้แต่
ครับ
ไอ้พระเอกไอ้ตัวที่ คงมั่นเด็ดเดี่ยวเป็นวีรบุรุษในวิถีของเขาคือวิถีคนกล้า
ครับ
ก็คล้ายๆกับถูกผู้หญิงถุยน้ำลายใส่หน้าด้วย
อืม
นะผู้หญิง
ครับ
ที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นผู้หญิง คนหนึ่งที่เป็นบ้าเป็นสติไม่สมประกอบ ก็แต่หลังนี่มันวันนี้มันเป็นวันของผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะเรียกให้ผู้ชายคนไหนมาอะไรมาสนองความอยากทางเพศของตนก็ได้ผู้หญิงบ้านี่ก็เลยชี้ตัวพระเอกว่า คล้ายๆก็จะบอกว่าให้พวกผู้ชายมึงเหยียบย่ำผู้หญิงมามากแล้ววันนี้มึงต้องมานอนกับกูเนี่ยแต่ว่ามัน
ครับ
ไม่เสร็จทางงานชิ้นนี้จนกระทั่งบัดนี้ก็ไม่เสร็จอย่างที่ผมต้องการ
ครับ
เพราะว่าจนกระทั่งอิรักอิหร่านเขาเลิกรบกันแล้วก็จนหลังก็
ใช่
ซัดดัม
ใช่ครับ
ก็ถูก อเมริกาบอมเรียบอะไรไปแล้วก็
ใช่ใช่
ไอ้อะไรต่างๆที่เราคิดไว้มันล้าสมัยไปซะแล้วก็เลยยุติเหมือนกันนั้น
อืม ครับผม เออว่าจริงๆเนี่ยเรื่องเนี้ยถ้าพี่จะเขียนต่ออยากเขียนต่อไหมครับแล้วจะเขียนเป็นแนวไหนครับ
ไม่ไหวแล้ว
<chuckles> เออแต่
สังขารความคิดอะไรไม่ให้แล้ว
ครับผมก็ไม่เป็นไรแต่เชื่อไหมคุณผู้ฟังครับในขณะที่ผมสัมภาษณ์อยู่เนี่ยนะผมก็เปิดข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไปด้วยเนี่ยหนังสือของพี่มาลามีเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในแนวนวนิยายหรือว่าวรรณกรรมเยาวชนต่างๆนานาโดยเฉพาะวรรณกรรมเยาวชนเนี่ยหลายคนอาจจะจำได้นะหุบเขากินคนเนี่ยก็น่าสนใจครับรวมถึง
ครับ อ๋อครับ
ยุคหลังๆมาก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะแพะขาวแพะดำแมวน้อยตกน้ำอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็
ฮะ <laughs>
นะผมตามไล่ดูเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหาอ่านบ้างแล้วเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยโดยเฉพาะพวกวรรณกรรมจาก ที่พี่เขียนขึ้นมาจากพวกเรื่องราวจากคำบอกเล่าเรื่องเล่าจากดงลึกอะไรเนี่ยนะฮะซึ่ง
อ๋อครับครับ
น่าสนใจฮะมันเป็นในเชิงนิทานพื้นบ้านแล้วก็สามารถนำมาถ่ายทอดรวมถึงผมเชื่อนะว่าพี่ไม่ได้เขียนเพื่อให้เกิดความบันเทิงอย่างเดียวมันต้องมีบางอย่างที่สอดแทรกอยู่ในนั้นซึ่งถ้าคุณผู้ฟังจะลองไปหาอ่านดูผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างงานชิ้นล่าสุดเนี่ยจะล่าสุดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะอย่างผีล้านนาเนี่ยผีในล้านนาเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับเพราะว่า
ครับ อืม
เราก็รู้อยู่นะครับว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยก็ มีความเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณต่างๆกันไปนะฮะซึ่งตรงนี้
อืม ครับ
ผมว่าพี่มาลาเป็นคนที่ นำเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดออกมานะครับรวมถึงสร้อยหงแสงใช่ไหมครับเด็กชายชาวดงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติที่ท่านถ่ายทอดออกมาให้เราได้อ่านได้สัมผัสกันเป็นเรื่องที่ดีครับคุณผู้ฟังครับและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับเราได้คุยกับพี่มาลามาพอสมควรนะครับได้รับทราบเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วตอนนี้อยากจะขอพี่
อ๋อครับ ครับ ครับ
ช่วยให้ข้อคิดกับนักเขียนรุ่นใหม่ๆคนที่อยากจะเขียนหรือว่าคนที่มีผลงานเขียนอยู่แล้วหน่อยครับ
ครับความสำเร็จมันไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้าอันนี้คำพูดนี้ผมพูดมาตั้งแต่ประมาณปี30นะ
ครับ
มันความสำเร็จมันเกิดจากการฝึกฝนตัวเองและการพยายามอย่างหนัก ครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไปไม่ถึง จุดที่เราตั้งหวังไว้มันก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าคาดหวังความสำเร็จจากหนังสือเล่มเดียว ก็เขียนถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาเป็นนักเขียนเราก็ต้องเขียน
ครับ
ตราบใดที่เรายังไม่เขียนมันก็ไม่ได้เป็นนักเขียนสักที นั้นอย่าท้อ และขณะเดียวกันไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือล้มเหลว มันก็ ตอบสนองตอบ ของต่อตัวเราได้แล้วคือเราได้ พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ไม่ต้องไปติดใจกับรางวัลอะไรกับเงินทองอะไรถ้า
ครับ
มีความสุขจากการเขียนหนังสือก็เขียนไปเถอะ
ครับ
เราซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ถึงวันหนึ่ง ไอ้ความซื่อสัตย์ตัวนั้นน่ะมันให้ผลที่ดีต่อเรา แน่นอนแต่สิ่งที่เราได้รับมาแน่นอนอาจจะไม่ใช่เงินครับฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับโอ้ขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณผู้ฟังครับนี่คือพี่เจริญมาราโรจน์หรือพี่มาลา คำจันทร์ศิลปินแห่งชาติปี 2556 และยังเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์จากผลงานเรื่องเจ้าจันทร์ผมหอมด้วยข้อคิดที่ท่านได้ให้ไว้เมื่อครู่นี้น่าจะเป็นแนวทางที่ดีของคนที่อยากจะเป็นนักเขียนต่อไปครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับสำหรับเวลาเล็กน้อยที่พี่มาลา สละเวลามาคุยกับเรานะครับยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับพี่ครับอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ
คร
ครับผมขอบพระคุณครับแล้วมีโอกาสคงจะได้ขอความรู้และพูดคุยกันอีกนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ับครับ ได้ครับครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writerassocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ